ของ n e w s w o i t y ค่ะดนตรีมาแบบนี้แน่นอนที่สุดเหมาะที่จะไปอยู่ในรั้วในวังใช่ไหมคะใช่แล้วก็คุณผู้ชมคะตอนนี้อากาศกำลังเย็นดีมากๆนะคะแล้วก็มีเริ่มมีกลิ่นหอมๆของข้าวแช่ลอ,อยมาจากทางด้านนู้นแล้วอย่างว่าละค่ะช่วงประมาณมีนาเมษาเนี่ยเข้าสู่หน้าร้อนของประเทศไทยหลายคนก็จะหาวิธีคลายร้อนที่มีรูปแบบแตกต่างกันไปนะคะ<ช>โดยเฉพาะเรื่องของอาหารการกินและที่ฉันผ่านไปหลายร้านนะค่ะเริ่มมีแปะป้ายหน้าร้านแล้วก็ตามโต๊ะต,ต่างๆเป็นเมนูแนะนาแล้วด้วย สำหรับข้าวแช่นะคะวันนี้เราจะมีการเปิดตำรับข้าวแช่ชาววังด้วยนะคะซึ่งได้รับเกียรติจะขับเชิญึงสท่านและอีก1ท่านค่ะเป็นวิธีกรของเราเองนะคะเกาะติดอยู่ทางด้านนู้นแล้วค่ะค่างูหน้าค่ะเชิญด้านนู้นค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ครับผมก็รายการเราได้รับเกียรติมากๆเลยนะคะผมรู้ว่าคุณอึดอัดคุณอยากไีตรงนี้ใช่ทุกเรืนายเราส่งที่เอาไปนะคะเชิญค่ะครับผมนะครสวัสดีคุณผู้ชมทางด้านนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับก็มาพร้อมกับฤดูร้อนแบบนี้นะฮะของไทยๆของเราสิ่งที่โด่งดังมากอย่างหนึ่งก็คือข้าวแช่ครับแล้วก็ข้าวแช่ที่โด่งดังที่สุดเลยก็คงจะเป็นข้าวแช่ที่เป็นข้าวแช่ชาววังนะครับวันนี้เราก็เลยเอามาฝากคุณผู้ชมกันจากสองสกุลบุญนาคแล้วก็ราชสกุลสนิทวงกันนะครับ ก็ได้นั่งอยู่ตรงนี้ต้องเรียกว่าเป็นต้นตำรับกันเลยทีเดียวนะครับขออนุญาตส,สวัสดีก่อนเลยคุณอักเคือสิงคารวนิตนะครับสวัสดีครับแล้วก็คุณพรทิพย์อริยานะครับสวัสดีครับก็ที่ตั้งอยู่ตรงนี้เนี่ยเป็นเข้าแช่อันนี้ถือว่าเต็มเซ็ตหรือยังครับเต็มเซ็ตเียต้องเรียกว่าเต็มถ้าผมพูดอะไรผิดก็ขออภัยแต่ที่เต็มสำรับหรืออะไรยังไงก็ได้แล้วแต่ละก็มันขึ้นอยู่แต่ละ แต่ละบ้านแต่ละครอบครัวเพราะบางบ้านก็จะมีอะไรเสริมขึ้นมาอย่างของบ้านคุณอเคือเนี่ยจะมีไข่เค็มทอดเพิ่มขึ้นนะคะอ๋ออันนี้คือไข่เค็มทอดเหรอใช่ค่ะแค่พูดชื่อก็หิวแล้วผมก็ชอบไข่เค็มมากเลยอร่อยนะ่ะแต่ของพี่จะมีห้าอย่างเท่านั้นแต่บางบ้านก็จะมีปลาช่อนซึ่งหันบางๆแล้วก็ทอดชุบไข่น้ำตาลบางพีก็ชุบไข่บางพีก็เคลือบน้ำตาลครับคือตามประวั ตามประวัติศาสตร์เนี่ยหรือว่าตามตามจากที่เริ่มต้นมาเข้าแช่เริ่มต้นมาจากไหนหรือว่ามันมีที่มาที่ไปยังไงพอจะคือพูดจริงๆเราสองคนเนี่ยทานเข้าแช่กันมาก็เพราะทางครอบครัวคุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายทํากันใช่ไหมแล้วก็ทานมาแต่ถ้าเผื่อย้อนไปทางประวัติศาสตร์จริงๆคนก็จะบอกว่ามาจากมอญหรือมาจากเริ่มราชกาลที่สามอย่างมันก่อนพี่เปิดวิกิพีเดียดูก็บอกว่ามาตั้งแต่ราชกาที่สามนะคะมพามาอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ ตอนจบก็คือกลายเป็นราัชการที่5ท่านโปรดมากก็ไปเสวยที่เพชรบุรีก็มีก๊กเจ้าจอมก๊กอ,อที่ทําอะไรเงี้ยใช่ไหมคะคือมันก็จะมีมีเรื่องเล่ากันมานะคะแต่ก็จริงๆแล้วก็คือคงมาจากวังจริงๆแต่ว่าถ้า,ถ,าถ้าพูดของพี่พี่ไม่อยากจะใช้ควา,า,ชชาว่าข้าช่าชาววังเพราะว่าบุญนาคก็ไม่ใช่พวกวังอ,อยู่แล้วใช่ไหมคะก็เป็นสกุลของคุณนาง แต่ว่าถ้าเผื่อสนิทวงนี้วังจริงของจริงแต่แต่ว่าจะว่าวังก็คงไม่ได้เพราะว่าก็ไม่เคยได้ทราบว่าคุณตาคุณยายเคยอยู่ในหวังหรือเปล่า <c oughs> แต่เพราะฉะนั้นคุณยายทําคุณแม่ทําแล้วเราก็ทําตาม <c oughs> เพราะฉะนั้นก็ตามตามกันมาจะบอกว่าจะมาจากวังจริงๆก็ พูดยากนะคะเพราะว่ารุ่นเราเนี่ยมันก็ไม่มีใครอีกแล้วที่จะเป็นในวังวังเดี๋ยวนี้ก็เหลือแต่วังสวนจิตอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือเข้าแช่ที่ทํากันเองที่บ้านเอาอย่างนี้กันลวกันคแต่ว่าเป็นสูตรดังเดิมที่ตกทอดกันมาต่อตนมาอันนี้นี่เองต้องตำรับเลยไหมฮะหรือว่าเรามีแบบว่าปรับเปลี่ยนอัดเด็เติมเสริมของก็คงเปลี่ยนบ้างก็คงต้องมีบ้างนะคะเพราะว่ามันก็ไปตามต้องเรียกว่าตามรสปากของคนทํา คนทําเราจะไม่บอกว่าเขาแช่บ้านนั้นอร่อยบ้านนี้อร่อยเพราะว่าขึ้นอยู่กับว่าถูกปากเราหรือเปล่ามากกว่าเพราะว่าถ้าเขาไม่อร่อยเขาคงขายไม่ได้หรือเขาคงไม่ทำใช่ไหมครับเพียงแต่ว่าแล้วแต่รสปากของใครมีสูตรของตัวเองนะคะแต่พี่ก็แปลงนะอืแปลงบ้างครับผมเพราะอย่างของสนิทวงของคุณคือเขาแช่จริงๆเนี่ยเขาจะมีมะพร้าวมะพร้าวขวดในกะปิเนี่ยจะใส่มะพร้าวไม่เกะปิด้วยอันขออนุญาตเลยฮะคือ เรามาดูกันทีละอันดีไหมเฮะมันคืออะไรกันบ้างเพราะว่าอันไม่รู้ในนี้เผื่อเข้ากล้าเอาเอาของคุณพันทิพย์ก่อนเพราะเขาเอาเรื่องเรื่อลูกกะปิทอดนะฮะก็คือลูกกะปิปั้นทอดเออโหมันคลุกอย่างมากเลยอ่ะกะปิเนี่ยมีนิดเดียวแตแล้วเได้ลูกกะปิจะเรียกลูกกะปิแต่จริงๆส่วนประกอบคือกระชายกระชายกระบดดุแล้วก็ประดุก ย <chat> ่างนะคะแล้วก <c oughs> ็เครื่องพวกเครื man, money, ่องแกงต่างๆออกมาจะไม่ใช่เครื่องแกงอ่ะเครื่องเครื่องเครื่องเทศต่างๆนะคะค่แล้วใครหอมกระเทียมหอมกระเทียมรากผักชีกผักชีผสมเยอะมากตลบแล้วที่ลบแล้วที่บอกว่ากะปิทอดเนี่ยนะคะมีกะปิอยู่นิดเดียวแต่ว่าบางบ้านเนี่ยเขาก็จะใส่อะไรล่ะคะมะพร้าวคั่วบ้านที่ใส่มะพร้าวคั่วบ้านเขาบอกจะหอมแต่ที่บ้านเนี่ยจะไม่ใช้ จะหนักไปทางกระชายกับประดกฟูไห้ประดกประดกย่างครับเพราะว่าถ้าเราทำขายเยอะเนี่ยไอพวกนี้ถ้าเกิดเราใส่มะพร้าวบางทีมันจะหืนขึ้นเราก็เพราะว่าเพราะว่าอย่างของคุณพรทิ์ทำขายด้วยทำขายด้วยเราก็เลยไม่อยากไม่อยากจะจะใช้มะพร้าวมากับนะคะแล้วมาต่อที่มีอะไรต่ออีกครับอย่างอื่นก็มีพริกหยวกสอดไส้อันนี้สวยมากของคุณคือเพราะว่านี่บ้านเก่าทาทาฝีมือ ดีมากนะคะของเราก็เหมือนกันแต่ว่าออันนนี้คืะะฮพริกหยวกสอดไส้ค่ะเป็นพริกหยวกสีเขียวๆโตๆอ่ะนะคะเราจะผ่าเป็นมูสและล้างน้ำเกลือข้างในก็จะเป็นหมูสับกระเทียมพริกไทยคลุกแล้วก็นึ่งนะคะแต่ว่าเราก็มาแปลงในตอนนี้ใช่ไหมเราก็ใช้ไมโครเวฟช่วยบ้างอะไรเงี้ย่กจรนึ่งจะใส่ไมโครเวฟเพราะถ้านึ่งจริงๆลัางสูงมันจะแฉะนะแล้วหลังจากนั้นก็โรยด้วยไข่ซึ่งอันนี้ก็ต้องคนทําต้องมีฝีมือโรยโรยได้สวยก็พิส ก็คือโรยให้มันเบาค่ะให้เบาแล้วก็ให้มันเป็นเส้นสวยอย่างนี้เส้นสวยอันนี้ยังสู้เขาไม่ได้อันนี้สวยกว่าครับผมอันนี้ดูละเอียดเมาส์ใช่ค่ะนี่เขาฝีมือชาววังจริงๆแม่ตุ้มแม่ตุ้มที่บ้านก็ไม่ใช่ชาววังนะคะคนทํานี่ก็เด็กค่ะลูกสาวลูกสาวที่สาวทำแต่ก็เป็นคันมาค่ะแต่เขาเป็นคนชอบสายเลือดอาจจะอยู่ในสายเลือดด้วยค่ะแล้วก็มีหัวหอมทอดหัวหอมทอดนี่ ตอนหลังก็รู้ว่าห,หัวหอมทอดหัวหอมแดงเนี่ยแต่เราจะใช้หัวหอมใหม่นะคะหน้านเนี่ยหัวหอมใหม่ออกพอดีแล้วก็เราก็จะใส่ไอ้ปลาช่อนซึ่งเราจะอะไรนะคะคลุกบุบ่นน่ะใส่ใส่ปลากระน้ําตาล,ตาลแล้วก็ผัดกับหัวหอมแดงอีกทีหนึ่งแล้วก็ยัดไส้แล้วอย่างนั้นก็ชุบแป้งปกติก็จะต้องใช้แป้งข้าวเจ้าใช้กะทิใช้อะไร่เงี้ยแต่ตอนนี้เราก็แปลงใช้อะไรที่มันแป้งแป้งสมัยนง่ายง่ายง่า แล้วก็ทอดอันนี้ก็อร่อยอีกแบบหนึ่งแล้วไอ้ชายโป๊ก็ธรรมดาค่ะผัดไข่แล้วก็หมูหมูฝอยอยธรรมดาค่ะบ้านเมื่อก่อนเนี่ยเขามีแต่เนื้อฝอยแต่สมัยนี้คนไม่ทานเนย้ก็เลยกลายเป็นหมูฝอยแต่ถ้าโบราณจริงๆเนี่ยต้องเป็นเนื้อเค็มผัดฝอยแต่อันนี้ก็เป็นไข่เค็มซึ่งอันนี้ก็เพิ่มมาอันนี้ที่บ้านเธอเอิญคุณแม่ชอบบอกว่าไข่เค็มเนี่ยสวยเพราะว่าเครื่องกะปิเครื่องข้าวแช่เนี่ยมันจะเป็นสีเหลืองทั้งหมดใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นคุณแม่ก็เลยเอา ไข่เค็มทอดมาเติมด้วยเป็นไข่เค็มดิบที่บ้านก็ไข่เค็ดิบแล้วก็มาตัดแล้วก็ผสมผสมแป้งที่แถวให้ทอดออกมาอร่อยทานด้วยอร่อยส่วนอันอื่นก็จะคล้ายกันเหมือนจะคล้ายกันค่ะเขามีกำหนดไหมครับว่าเครื่องเคียงหรือว่ากับ ของข้าวแช่เนี่ยจะต้องมีกี่อย่างแแล้วต่ก็จริงๆแล้วเบสของมันก็คือ5อย่างอันนี้นะคะเดี๋ยวบากคนจะถาม5อย่างเขาบอกแต่ส่วนมากบางบางบ้านก็จะมีเหมือนกับมีปลายี่สิบปลายี่สิบหวานปลายี่สิบส่วนมากจะเป็นพวกเป็นเมือนเหยมาื่อมากแต่ว่าบางทีเขาก็มีเอ๊ะอะไร ปลาแต่ของเราก็มีปาาปลา่นหละนะปลาช่อนปลาช่อนปลาช่อนแห้งแล้วที่ก็ไปุกไข่ต้องเอามาหั่นหั่นเฉลียงเฉลียงบางๆแล้วก็ชุบไข่แล้วก็คลุกกับน้ำตาลป่นคอันนี้จะเป็นของหวานของข้าวของข้าวค่ะของข้าวเลยเหอแล้ว่าทานเป็นมื้อได้เลยมื้อกลางวันส่วนบาจะต้องเป็นมื้อกลางวันเพราะว่าอากาศร้อนคือตามบ้านต่างๆบ้านคนโบราณต่างๆเนี่ยพอถึงหน้าเนี่ยทุกคนก็จะมี ครัวใหญ่ใช่ไหมคะคนในนั้นก็จะช่วยกันทําแล้วก็จะชวนญาติพี่น้องทุกคนเมื่อพี่จะกลักเนี่ยก็คุณแม่ก็จะทําเลี้ยงปีละครั้งลูกกี่คนก็เอาเพื่อนมาทานได้วันละคนวันเอบ้านเรากัอวันละคนอะไรเนี่ยเอาเพื่อนมาทานกันได้เลยคือทําีนี้ใช้เวลามากค่ะ อ๋อนี่กำลังจะถามเลยครับว่ามันมันมันทำกี่โมงเสร็จกี่โมงกินกี่โมงนมันไม่ได้ยากแต่มันเรื่องมากอต้องใช้คําว่าเรื่องมากมันไม่ได้ยากเลยนะถ้าพูดถึงเนี่ยคือบางอย่างต้องใช้ฝีมืออย่างไข่เนี่ยต้องมีฝีมือนิดหน่อยนะคะถึงจะโรยให้สวยทำเป็นแต่ยังกะปิเนี่ยชิ้น่กะปิก็ต้องนั่งปั้นงปั้งปอกก่อนเริ่มต้นกับปอกกระชายก่อนกระชายที่เป็นแบบกราเนี่ยปอกเสร็จแล้วก็ เครื่องทุกอย่างต้องหันปอกเนี่ยหันแล้วก็คลุกนี่อย่างเมื่อก่อนนี้แล้วก็พวกนี้ก็จะต้องไปโคลใช่ไหมคะเดี๋ยวนี้ก็ใช้เบรนเดอร์บนเดอร์มันก็ง่ายขึ้นแล้วก็ไม่ต้องมานั่งโคลกกันแล้วนะคะทุกอย่างมันก็มันก็ปรับไปตามยุคได้นะคะแต่ว่าเรื่องมากต้องใช้คํานี้่ถ้าทุกคนมีสูตรมีอะไรอยู่แล้ว ก็ทาได้คนที่ทํากับข้าวเป็นก็จะทําได้เพราะฉะนั้นจริงๆหัวใจสําคัญของมันอยู่ที่อยู่ที่เครื่องหรือกับอยู่ที่อยู่ที่กับเนี่ยแหละงก็แช่เนื้อและในส่วนของตัวข้าวแช่เองนี่มีความพิเศษพิเศษก็คือว่าข้าวก็ต้องหุงพิเศษนะคะก็ตามบ้านแล้วแต่บ้านนะคะคือบางบ้านจะใช้ข้าวหุงที่แบบให้สวยแล้วก็มาล้างแต่อย่างบ้านบ้านพี่เนี่ยจะใช้ข้าวต้มต้มพอเม็ดบานพอเม็ดบานปุ๊บก็มาเดีี๋ยว่ก็แช่น้ําเย็นค่ะ ใส่น้าเย็นแล้วก็ให้มันผึ่งแล้วก็ผึ่งใส่แค่น้ําเย็นแล้วก็ล้างล้างเอ้เขาเรขุยให้เม็ดมันสวยเคาเรียกว่าเวลาลอยลงไปในน้ำเนี่ยมันจะได้มีจะได้ไม่มีน้ําจะได้ไม่เป็นขุยน้ำจะได้ไม่ขุยน้ำจะได้ไม่ขุยมนะน้มันกจะใสๆใช่ไหมใช่แล้วน้ำจะได้ใสแล้วเราก็น้ำข้าวแช่เราก็จะใช่อบอบด้วยอะไร่ะปัเทียชะนาศแล้วก็อไอกระดังงาแล้วก็คอนเทียนคนทานข้าวแช่เนี่ยนะ ไปไปมาขายได้ก็คือน้ำเหมือนกันนะคะเพราะชื่นใจคนชอบก็ต้องใส่แข็งเส่น้ำแข็งครับแล้วเวลาทานก็ต้องแยกทานข้าวคำหนึ่งแล้วก็จำมาตักกับทานหั่นห่านนำกลับใส่กลับใส่ก็เป็นนี้เลยเด็ดค่ะเพราะว่าน้ำน้ำอะาไปเลยตักข้าว ใส่ปากแล้วก็ตักก<า>ลกกกับตามใช่ค่ะเป็นอย่างนี้นี่แล้วก็จะได้ความชื่นใจของน้ำเมื่อเช้นรู้คุณสุพิญญานะครับถามว่าเดี๋ยวพี่อันถามเลยนะหนูจะตามไปทํำหนูจะทําที่บ้านฟังแล้วท้อใจไหมฮะคุณสุ ดูแลต้องใช้เวลาทั้งวันกัผมคิดว่าตามมาหาสองท่านนี้ให้เจอซื้อที่ร้านจะง่ายกว่าก็จะหาซื้อได้ที่ไหนคะก็ต้องโทรไปที่บ้านค่ะเพราะว่าเราไม่ได้ทําเป็นร้านคือจะทําแค่ช่วง3มเดือนค่ะเพราะว่าคนชอบนะคะเด็กที่บ้านก็เด็กโรงเรียนหยุดลูกเรียนหยุดก็มาช่วยกันนั่งทําไปเขาก็ได้ เขาก็มีรายได้ันได้ะงสามารถบอกเบอร์โทรผ่านรายการเราได้ไหมคะอ่ <c oughs> ะอบอกไปเลยคุณพันธิศูย์สองค่ะสองแปดหกหนึ่งเก้ สองแปดเก้าห้าสองค่ะเก้าห้าสองหรือแม่จะโทรหาพี่ตรงก็ได้ค่ะแปดหนึ่งสามเจ็ดสองค่ะหกสองสองหนึ่งค่ะแต่ตอนนี้เบอร์คุณพี่ออกไปทั่วประเทศแล้วนขอคำถามหนึ่งได้ไหมคะข้าวแช่นี่สรุปเป็นขนมหรือว่าเป็นอาหารเป็นอาหารเป็นอาหารคนที่ทานข้าวแช่เสร็จแล้วเนี่ยนะคะหน้าร้อนเนี่ยคือหลังจากข้าวแช่เนี่ยของหวานก็จะเป็นข้าวเหนียวมะม่วงเพราะมันเป็นหน้าร้อนเพราะมันเป็นหน้าร้อนไงแล้วมันก็จะหนักท้องขึ้นมาอีกหน่อยเพราะข้าวแช่เนี่ยบางทีทานแล้วมัน มันโล่งๆเหมือนกันนะเพราะว่าน้ำ,ปนนำแป<ต>ะ<า>กะับ<า>ข้างไม่อยู่ก็ขนเนียมันแต่แม่พี่เนี่ยจะมีเป็นลูกตาลเชื่อมกับเม็ดเม็ดงาแดงนะคะลอยแก้วจะ ามมาช่วยด้วยอีกอันนึงขนาดเมากเลยเวลาเลี้ยงได้เลี้ยงเพื่อจะตามไรนนี่เหมือนกันนะฮะก็เพราะฉะนั้นของสกุลบุญนาก็โทรถามตรงนั้นได้แต่ถ้าเป็นของราชสกุลชนิดวงนี้ก็อดไมครับอาจจะต้องอ้อนเองถูกไหมฮะต้องบีบนวดเองแล้วตามไปทานที่บ้านอะไรอย่างนี้ก็ปีหน้านะคะถ้าแข็งแรงดีก็อาจจะทําแต่ว่าคงไม่ทําเยอะอย่างของคุณพันทิพย์เพราะว่าพี่แรงน้อยค่ะแล้วก็อีกอย่างของพี่สวยเพราะฉะนั้นพี่กันไหลใช้เวลาใช่เวลาค่ะ ยังไม่รู้จะตั้งราคาเท่าไหร่ดีเลยเพราะว่ามันมันจะมันจะใช้เวลาทำอย่างคื่ใช่ไใช่แพงนะไม่ใช่แพงของนะแพงแรงงานแพงแรงงานแพงแรงงานแรงแรงฝีมือแล้วก็เวลาใช่เวลาเพราะว่าอย่างขักเนี่ยเราก็ต้องจัดให้สวยครับถ้าเราไม่ทําให้สวยมันก็ไม่น่ากินนาแต่อย่างที่บ้านเนี่ยเราก็จะให้เวลาลูกค้าซื้อก็จะให้แต่มะม่วงแล้วก็กระเกระชายเพราะมันจะหอมไม่กกันอันนี้จัดมาให้ดูสวย มะม่วงก็จะใช้มะม่วงดีสมัยก่อนเขาจะใช้มะม่วงเปรี้ยวนะมะม่วงแรดเพราะเขาบอกว่ามันจะไปกันได้ดีเพราะว่าไอ้นี่เค็มหวานมันก็มะม่วงแรักต่างเปรี้ใช่ไหมฮะแต่ทีนี้ที่เวลาไปซื้อกินสมัยเด็กๆอ่ะโอ้โหกัดเข้าไปทีเมื่อก่อนเขาจะใช้มะม่วงพิมเสนมันโบราณเนี่ยแต่เดี๋ยวนี้พิมเสนมันหาไม่ได้แล้วแต่ร้านที่ขายเป้นคุออกออกชาติทีเดียวเชียวผมสนุกมากเลยจริงผมผมไม่ได้ตั้งใจแต่มันแบบมันแบบ <c oughs> ขึ้นมาเอง <c oughs> นะครับ <c oughs> อก็ <c oughs> อันนี้เนี่ยก็เป็นเป็นสิ่งหนึ่งแค่เห็นแค่พูดถึงเรายัางรู้สึกว่าคลายร้อนไปได้มากเลยซึ่งก็เป็นวัฒนธรรมการกินของไทยที่สวยงามละเอียดอ่อนแล้วก็ถือเป็นวัฒนธรรมที่สวยงามจริงๆนะครับ เป็นหนึ่งในมรดกเลยก็ว่าได้ที่เราได้มาจากบรรพบุรุษสืบทอดกันมาใช่ครับก็เป็นความภาคภูมิใจที่วันนี้ n e w s ์รอยต์ก็เอามาฝากคุณผู้ชมแล้วเราก็ได้รับเกียรตินะครับจากทางคุณพรทิพย์อริยาจากต้นตำรับข้าวแช่ของสกุลบุญนาคแล้วก็คุณอเคือสิงคาลวนิดนะครับต้นตำรับข้าวแช่จากราชสกุลสนิหวงนั่นเองต้องขอบคุณทั้งสองท่านเป็นอย่างสูงที่ให้เกียรติกับทางรายการด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะแอบหยิบชิ้นสองชิ้นตอนจบไปเลยนะครับ แต่ว่ <laughs> าตอนนี้เดี๋ยวพักสักครู่ครับแล้วกลับมาช่วงสุดท้ายกับ News Reality ครับ